โอ้โห คือพูดง่ายๆนะ ถ้าเรา ถ้าเรา เอ่อ นะ ถ้าเป็นความรู้สึกน่ะ โอ้ ถ้าเรารู้ว่า โอ้โห ไอ้ห่าแม่กูทำกูขนาดนี้เลยวะ อ่า แสดงว่าเขาก็ไม่ได้สนใจเราตั้งแต่แรกแล้วสิวะ ถูกไหม เอ๊ะ อย่างเงี้ย แอดได้ยินวันนั้นนะ โอ้โห แอดสะอึกเลยนะ เอาจริงนะ สะอึกเลยนะ ฟังคำพูดของเขาแล้วเนี่ย เขายังมาเล่า เอ่อ เล่าแบบหน้าตาเฉยแล้ว เล่าแล้วหัวเราะไปด้วย เหมือนไม่มีอะไรเลย โอ้โห พูดอย่างนั้นได้ยังไงวะ อื้อหือ นะ รับไม่ได้ เอาจริงๆนะ เอาจริงๆ บอกว่า โอ้โห เขาพยายามขับหน้าดูเลย กินยงกินยาไม่รู้กี่ขนาดนะว่างั้น กินยังไงมันก็ทนจริงๆ มันหัวแข็งเขาว่างั้น เออ มันก็ไม่ออก เขาบอก โอ้โห มันดื้อมาก เขาว่างั้น โอ้โห นะ เออ แย่นะ แอด แอดว่านะ เอาจริงนะ เออ ทำแบบนี้แย่มาก พูดแบบนี้ โอ้โห คือ อย่างเงี้ย ก็สมควรให้เขาบีบคอแล้วล่ะนะ <laughs> เออ นะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เออ บีบคอไปเลยนะ เออ ดวงวิญญาณมีจริงอ่ะ จัดการไปเลย เออ ไปพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอก โอ้ คุณไม่แสดงนะ ใช่ไหม นั่นน่ะสิ แอดว่ามันไม่ถูกหรอก คุณ คุณไป อ่า พูดในโซเชียลอ่ะ พูดแบบนี้ มันถือว่าเป็นการที่ทำให้รู้อุปนิสัยใจคอตัวเองเลย อ่า คุณจะทำอะไรในสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนี่ย ไม่ควรจะออก เอาออกมาพูดเลย ถูกไหม ไม่ควรจะออกมาพูด แต่คุณมาพูดแบบนี้ อ่า คุณพยายามจะขับไล่เขาออก เออ พยายามจะฆ่า พูดง่ายๆอ่ะ <laughs> เออ แต่ดำเนินการไม่ได้ ไม่สำเร็จเนี่ย เออ เขาไม่ยอมออก โอ้ กินยากินเยอะ โอ้โห อุตลุดเขาว่างั้น โอ้โห ตายแล้ว เออ เขาบอกมันหัวแข็งมาก เขาว่างั้น แล้วก็พูดไปหัวเราะไป เอ้ย มันไม่ใช่แล้ว เอ็นว่า มันเป็นอะไรที่เราคิดว่ามัน มันเจ็บปวดอะนะ เออ แล้วถ้าทำอย่างนี้เราก็เฉยๆไปก็สักดี เออ เฉยๆ ไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องอะไรก็เงียบๆไป มันก็จะดูดีกว่า แต่นี่คุณยังออกมาเอามาเล่าในเรื่อง ถามหน่อยว่าเล่าในสิ่งที่ดีไหมเนี่ย เออ เขาคงจะสรรเสริญเยินยอนะ <laughs> เออ ฮะ สรรเสริญเยินยอนะ พูดง่ายๆว่าคนได้ข่าวว่าคนที่สอง เขาก็เอาออก เห็นไหม อ่า แล้วก็ที่สามก็พยายามจะเอาออก แต่ว่ามันก็ไม่ออก นี่ไง โอ้ตายแล้ว เอฟ ซี นะ เอส ไม่ไหวอะ เอาจริงนะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย บอกตรงนะ คนนี้นะ ร้ายมาก ร้ายกาจมาก ร้ายจริงๆ เออ ต้องพูดกันอย่างนั้นเลยว่า เขาเป็นคนที่ใจร้ายมากอะ เออ ถ้าไม่ใจร้ายก็คงจะไม่ทำไม่ได้แบบนี้อะนะ เออ โหดอะ โหดเลยล่ะ ไม่ใช่โหดธรรมดาได้โหดมาก เออ ครอบครัวไม่ต้องไม่คิดถึงเลยนะครับ ขนาดครอบครัวเขายังไม่ไว้อะ อย่าไปจะคิดอย่างอื่นเลย อ่า แล้ว แล้วไม่ต้องคิดถึงว่าคนภายนอกด้วย เออ คนภายนอกนี่ อ่า ไม่ต้องถามเลยว่าเขาจะโหดได้ไหม โหดได้แน่นอนอยู่แล้ว ขนาดในครอบครัวยังโหดขนาดนั้น ยังครอบครัวเขายังเล่นได้ และไม่ต้องถามเลย ว่าในไส้จะเหลือไหม ในไส้เขายังทำเลย <laughs> เออ มันก็จบแล้ว อย่าไปคิดเลยว่ายังไงมันจะใช่คนหรือเปล่าเนี่ย ต้องคิดตรงนั้นดีกว่า เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันไม่มี เออ แล้วยิ่งคำพูดเนี่ย ไม่ต้องถามเลยว่าจะเชื่อได้ไหม ไม่มีทาง กล้าฟันธงเลย อ่า ใน อ่า พูดไปห้าคำเนี่ย อย่างน้อยต้องมีคำ คำโกหกสักสองคำสามคำแหละ เออ ใช่ ไม่รู้สิ จะ จะ เขา เขาพูดมาเองนะ เอฟ ซี แอดแล้วไม่ได้ไปพูดเองนะ เขาพูดเอง วันนั้นแอดไปฟังอยู่ เขาพูดเอง อ่า ใช่ไหม หนักมากใช่ไหม เออ แต่เขาก็บอกว่าครอบครัวเขาทำร้ายนะ ยิ่งเป็น อ่า ยิ่งเป็น อ่า ผู้ให้กำเนิดเนี่ย เขาบอกว่าเขาถูกผู้ให้กำเนิดเนี่ย เอ่อ ทำร้ายจิตใจเขามาก เขาว่างั้น เออ บีบคั้นเขาทุกอย่าง เออ เล่นงานเขาทุกรูปแบบ จนกระทั่งเขาทนไม่ไหว เขาก็ถึงออกไปไง แยกออกไปไง เออ เขาพูดอย่างนั้น เออ แต่ที่ผ่านมาที่แอดไม่เคยเห็นนะ ว่าทางนี้เขาทำได้ ไม่เห็นเคยเห็นเขาบีบบังคับอะไรเลย แล้วคำพูด แล้วการกระทำเนี่ย คนในหมู่บ้านย่อมรู้เอง ย่อมรู้แก่ใจ ใช่ไหม เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมา คนในหมู่บ้านเขารู้ เพราะว่าเขาอยู่กันมาแต่เล็กแต่น้อย ตั้งแต่เกิด เอาพูดง่ายๆ แล้ว แล้วตั้งแต่เกิดมาเขาต้องรู้อุปนิสัยแต่ละคนในหมู่บ้านเนี่ย เขาต้องรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นไง อ่า ลูกคนนั้นเป็นไง คนนู้นเป็นยังไง เขาก็จะรู้จากกันหมดเลย เออ แล้วเราก็ไม่เคยได้ข่าวล่ะว่าจะทำร้ายกันโหดร้ายกันนู่นนี่นั่น ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ ไม่ ไม่ใช่อะ เออ การพูดเนี่ย เราต้องเอาไม่รู้กี่หารละ เอาสิบหารหรือเอาอะไรไม่รู้ล่ะ แต่ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่าเรา เราตั้งแต่เข้ามาอยู่เนี่ย ไม่เคยเห็นมีเลยไง สี่ห้า ปีที่ถือว่าเป็นการดู ดูอุปนิสัยใจคอคน ถือว่าพอเพียงแล้วนะ สี่ห้า ปีเนี่ย ถือว่านานแล้วล่ะ อ่า ดูเรื่องราวต่างๆเนี่ย ถือว่านาน แต่เราก็ไม่เคยเห็นเลยนะว่าเขาทำร้ายกันน่ะ มีแต่ทางนี้แหละเล่นงานเขาอยู่เรื่อยอะ ด่าเขาแซะเขาว่าเขา เออ ตัดขาดจากเขา ทำทุกอย่างอะ แต่เราก็ไม่เคยเห็นทางนี้เขาตอบโต้แบบ โอ้โห แบบหนักหน่วง ทำให้เสียหายนู่นนี่นั่น ไม่มี มีแต่เขาเป็นคนฝ่ายเดียวที่เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวเลยว่าเขาถูกทำร้าย เออ เขาโดนกลั่นแกล้ง เขาโดนบีบบังคับนู่นนี่นั่น ทุกอย่าง แต่ แต่เราก็ไม่เคยเห็นนะ <laughs> ฟังแต่เขาพูดอย่างเดียว เออ แต่ปัจจุบันเราเห็นไง แต่ที่ผ่านมาที่อยู่เนี่ย เราเห็นแต่ทางนี้แหละ เออ มีแต่เล่นงานแล้วพาคนอื่นมาเล่นงานเขาอีกต่างหาก เนี่ย เป็นอะไรที่มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่มาแต่แรก แล้วยิ่งเขามาพูดทุกวันเนี่ยเขายิ่งมาพูดเรื่องพวกนี้ด้วยเนี่ย โอ้โห ไปกันใหญ่เลย ยิ่งมองเห็นภาพเขาลึกมากเลย มองเห็นเขาที่ โอ้โห สมควรแล้วที่อดีตเขาไปนะ เขาอยู่ได้ยังไงวะ <laughs> เออ เขาว่าขานั้นเขาว่าโหด เจอขานี้โหดเข้าไปอีก สุดยอดมาก แต่คำพูดของเขาดูเหมือนเขาพูดเป็นคนดีมากนะ เออ คำพูดของเขา เขาดูเหมือนว่าเขาเนี่ยคือคนที่ถูกทำร้ายจิตใจที่ทำนู่นทำนี่ แต่ดูไปดูมาเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่วะ เออ หรือว่าเขาจะทำเอง หรือเปล่านะ เออ มันอย่างนั้นแหละ หลายอย่างนะครับ หลายเรื่องหลายราวที่ผ่านมาเนี่ย เอฟ ซี เราไม่แน่ใจว่าเขาจะใช่หรือเปล่า เออ เหรอ นั่นน่ะสิ แอดก็เลยงงกับเขาไง คำพูดของเขาน่ะ เออ เขาบอกเขาถูกทำร้าย ถูกกระทำ ถูกย่ำยี ถูกกลั่นแกล้งทุกอย่าง กับ เอ่อ กับครอบครัวเขาน่ะ ครอบครัวเขาเนี่ยเป็นคนทำ แต่เราก็ไม่เคยเจอ แต่มาอยู่มานานแล้วนะ <laughs> ไม่เคยเห็นว่าเขาทำร้ายยังไง เออ เขาทำแบบไหน ไม่มี แล้วชาวบ้านเขาก็ไม่ได้พูด เรื่องพวกนี้เลย หรือว่าเขาจะกระซิบกันเขาเบาๆ เออ ไม่ให้ชาวบ้านเขาเห็น เขารู้ เขาได้ยินหรือเปล่า เออ แต่ก็ไม่มีนะ ถ้ามีเขาก็แสดงออกมาแล้ว เออ แล้วชาวบ้านเขาคงเล่าให้แอดฟังแล้วล่ะ แต่นี่ไม่มี มีแต่ทางนี้แหละ เราเห็นก็อยู่ทางนี้ทางเดียวเลย แล้วจะไปเชื่อใครได้ เราไม่เชื่อเขาอยู่แล้ว เออ ไม่เชื่อเขา เขาเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุต้นเรื่องทุกอย่างเลยอะ เออ เป็นคน คือยิ่งอยู่ก็ยิ่งเห็นนะ เอาพูดง่ายๆ แล้วยิ่งนางออกมาพูดแบบนี้ด้วย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว แอดก็ว่า โอ้โห ก็เยอะไปนะ เออ จริงๆ เยอะไป ยิ่งทำร้ายในไส้ของตัวเองเนี่ย เอฟ ซี ทำร้ายคนในไส้ของตัวเองเนี่ย เอฟ ซี ยังคิดยังไงล่ะ ทำทุกอย่าง โหดเหมือนกันนะ ไม่ใช่โหดธรรมดา โหดมาก เหี้ยมเกรียมเลยล่ะ <laughs> เออ เหี้ยมเกรียมมาก วันนั้นเห็นเขาพูดอ่ะ โอ้ เหี้ยมมาก เขาบอกเขาจะขับออกกินยาไปหลายขนาดเลย จะเอาออก เขาบอกแต่ไม่ออก เขาว่างั้น เออ มันหัวแข็งเหมือนกัน เขาว่างั้น โอ้โห เป็นไง เออ ถึงว่าสิ ได้ข่าวว่าเขาบอกไม่รัก ไม่รักเนี่ยมันก็จริงของเขาหรือเปล่า ไม่รัก ไม่รักเนี่ย ออกมาแล้วก็ไม่สนใจ เออ ปล่อยไป เอ่อ ตามสภาพ ตามมีตามเกิด ไม่ได้สนใจใยดี เออ ใครจะไปดู ใครจะนู่นนี่นั่น ไม่สนใจ เห็นไหม แต่พอมาตอนนี้ โอ้โห รักมาก รักที่สุด แก้วตาดวงใจ <laughs> มันย้อนแย้งกับการกระทำอย่างมากนะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่เลย พูด พูดหน้าตาซื่อๆ พูดจริงจังมาก แต่ว่าการกระทำมันย้อนเนี่ย มันย้อนแย้งกับคำพูดตัวเองนั่นแหละ ใครจะเชื่อเขา ต่อไปใครจะเชื่อเขาได้ แล้วมาสั่งให้คนนู้นคนนี้ทำแบบนู้นแบบนี้นะ เออ สั่งห้ามพูดมั่งนะ อย่าไปพูดเรื่องพวกนี้ เขาเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว นู่นนี่นั่น เออ อู้หลายเรื่อง เอฟ ซี นะ แอดว่าเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว เออ มันบิดเบือนแล้ว มันพยายามเบี่ยงเบนประเด็นแล้ว เอฟ ซี เออ แล้วเขามั่นใจว่าวันที่สิบสาม เออ ว่าจะเป็นวันของเขา อ่า วันของเขานะ <laughs> จะไปฉลองกันที่ไหนไม่รู้นะ เออ วันของเขา จะใช่หรือเปล่า เออ เป็น เขาเป็นคนที่ใจร้ายมาก เอฟ ซี แอดบอกได้เลย ขานี้เขาเป็นคนที่ใจร้ายนะ เป็นคนที่เหี้ยมเกรียมพอสมควรเลย เหี้ยมเกรียมเยอะเลยล่ะ เยอะมาก ใช้ความโหดเลยล่ะ โหดมากเลยล่ะ ไม่ใช่โหดธรรมดาเลย เออ คนที่ คนที่หลุดจากเขาไปได้เนี่ย เหมือนขึ้นสวรรค์ <laughs> เอาง่ายๆนะ แอดพูดได้เลยว่า อดีตน่ะนะ อดีตที่ ที่ออกจากเขาไปเนี่ย ถ้าเขาตุย อ่า เรายกตัวอย่างนะ เอาพูดกันเล่นๆแหละ ถ้าเขาตุย ไปแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นสวรรค์ไปเลย เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเขาตกนรกมาแล้วไง คนเราที่ได้รับใช้กรรมตกนรกมาแล้วเนี่ย ตายไปก็เป็นเทวดาไปเลย เพราะได้รับใช้ชดใช้กรรมไปแล้ว เป็น อ่า ชดใช้กรรมแบบว่าเป็นๆเนี่ย ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ชดใช้กรรมไปเรียบร้อยแล้ว กรรมไหนที่ก่อเอาไว้เนี่ย เขาได้ชดใช้ณตรงนี้แล้ว เอ่อ เพราะแล้วออก พอออกไป พอพ้นไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อ่า เห็นไหม เพราะอะไร เขาโดนกระทำมาเยอะ แอดได้ข่าวเขานะ แอดอยู่นี่ แอดยังรู้เลย เออ โดนใช้แบบข้าทาสอ่ะ <laughs> เออ งานเนี่ย โอ้ ทำแหลกลาน ได้ทำงานตลอดอ่ะ ไม่ว่าเป็นงานบ้าน งานไร่งานนา ก็เป็นเขาทั้งหมด ทำนู่นทำนี่ก็เป็นเขาหมด คือหน้าที่คุณทำแล้วก็สั่ง ห้ามทำนู้นห้ามทำนี้ โดยคำสั่งเลย ห้ามกลับไปหาย่า ก็ห้าม ห้ามให้ไปเลย ระหว่างที่อยู่นี่ห้าม ไปแตะต้องสนุน ห้ามไปหา ห้ามไปช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น ห้ามเอาของให้ไปกิน ไม่มี ห้ามหมด ห้ามไปหา ให้อยู่ตรงนี้ ทำงานหน้าที่คือทำงานต่อไป เออ ถ้าไม่มีคำสั่งก็ห้ามหยุด โอ้โห เป็นไง เอฟ ซี เนี่ย มัน มันโหดร้ายมากนะ แล้วก็โดนด่าตลอด ด่าทุกวัน ทะเลาะทุกวัน จนบางครั้งก็ทนไม่ไหว ก็ต้องมาจุดประทัดนะ <laughs> ระบาย เออ ระบาย เหมือนเป็นคนเก็บกดนะอยู่เนี่ย โอ้ พอออกไปได้เนี่ย โอ้โห เหมือนธนูออกจากแหล่ง เออ เหมือนไอ้นกออกจากกรง ไปแล้วไม่กลับมาแล้ว เห็นไหม เขาโดนกดขี่ โดนข่มเหง โดนทำทุกวิถีทาง กลับไปก็ไม่ได้ ตัดขาดจากทางนู้นไปเลย ไม่ให้เยี่ยมเลย ไม่ให้หา แล้วของกินก็ไม่ให้เอาไป เอฟ ซี ก็เห็นเนี่ย เวลางาน งานทำบุญน่ะ จริงๆเขาต้องมาด้วยถูกไหม เขาต้องได้มา เพราะเขาคือเครือญาติ เขาต้องมา ทำบุญน่ะ ไม่ได้มาเขาคำสั่งบอกห้ามมา อ่า ไม่ให้มา เห็นไหม ก็ไม่ได้มา เห็นไหม ก็ไม่มี อ่า แล้วก็พอเวลาแกมาลำ มาลำที่นี่ใช่ไหม อ่า ก็พอได้ตังค์ ก็สั่งห้ามอีก บอกให้อดีต ไปบอก บอกว่าห้ามมาลำที่นี่ อ่า แล้วถามว่าให้เงินเขาไหม ถ้ามาห้ามมาลำแล้วให้เงินเขาไหม ไม่ให้อ่ะ ไม่ให้มาลำเฉยๆนี่แหละ <laughs> เออ ไม่รู้เขาเกลียดอะไร นี่มันเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนี่หว่า เออ สวัสดีครับ แม่น้อยเดนมาร์กนะครับ ใช่ไหม มันเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนี่หว่า นะ มันต้องเป็นไอ้นี่สิ Love me love my dog สิ ถูกไหม คุณรักฉัน คุณต้องรักหมาฉันด้วย หรือรักครอบครัวฉันด้วย แต่คุณรักฉันคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> เออ ใช่ไหมล่ะ คุณรักฉันแต่คุณเกลียดครอบครัวฉันเนี่ย มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ นี่แหละ เพราะอะไรเขาถึงออก พอออกไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่เข้ามาอีกเลย เออ